ห่วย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 จะได้จะมีขาหลังเอ้า ห่วยห่วย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ก็ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เรามา เราได้
ของฝาก
ของฝากจากแม่ปลานะครับ
แม่ปลา
ไม่รู้ว่าแม่ปลาจะเอาอะไรมาให้นะครับผมเรามา เปิดกันเลยนะฮะก็ขออนุญาตใช้
พี่โต้
โต๊ะอีนะฮะ
<laughs> มิโต
โอ้ โห
อะไร
ชุดนี้สดเลยครับผม
โอ้โห
ชุดนี้สดไม่มีเหี่ยวครับไม่มีอันนั้นครับผม
อ่ะพี่ฟ้าดึงตรงนี้ลงสิ โอ
ชุดนี้ไม่มีอันนั้นนะครับไม่มีแบบชื้นนะฮะ
้ โชว์พี่ฟอร์มโชว์สิ
ไม่มีชื้นนะครับผม
โอ้โห
ก็โอ้โหสวยนะครับสวยลูกสวยทุก
โอ้โห ลูกสวยมากเลย
ลูกเลยครับเดี๋ยวอย่ายกให้
โอ้โห
ของโปรด
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยว ลองมาชิมกันเลยนะ
อันเดี๋ยวให้พี่ปุยฝ้ายชิมสิ พี่ปุยฝ้ายจะแกะได้ไหม
ก่อนแรกต้องแกะเปลือกอย่างนี้ก่อน
โอ้เปลือกบางด้วยครับผม
ไหนดูพ่อเบิร์ต
ถ้าไม่เนื้อ
เปลือกบางครับ
โอ้โหเปลือกบางมากรสชาติเป็นไงคะ เอ้า
ยังไม่ถึง
<laughs> อร่อย หวาน
หวานนะพี่ว่าไหมหวานมากเลยใช่ไหมครับ
หวานแล้วก็
ยังไม่รู้รสชาติอีกเหรอ
หวานครับผมอร่อย
แหมสงสัยต้องชิมหมดลังมั้งเนี่ยถึงจะรู้รสชาติ
อร่อยครับหวาน
อร่อยว่ะ
ถั่วต้มมากเลย
ไม่เหมาะกับคนที่กินแอลกอฮอล์นะ
ทำไม
ร้อน
มันร้อน
หวานกินไม่ได้
อร่อยครับอร่อย แล้วขอบคุณแม่ปลานะครับผมที่ เอา ให้ของฝากมาให้นะครับผม
ลำไย
ก็เป็นลำไยนะครับอร่อยมาก
ลูกใหญ่มาก
ลำไยสีเหลือง
เดี๋ยวจะกินกับน้องจ่อยแล้วก็แม่จันทิพย์นะฮะเดี๋ยวให้แม่จันทิพย์ดูนะกินหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูด้วยแป๊บนึง
กินเยอะไหมนะ จับดูอร่อยไหม
อร่อยไหมลูก อ้าวติดใจซะแล้ว
ของหวานนะชอบ
พ่อจ๋าบอกพ่อจ๋าขออีกหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวร้อนลูกไม่มีนะไม่มีนะ
บอก พ่อขาพ่อขาหนูขออีกหน่อยดิ พ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋าก่อน
ไม่มีเบบี
พ่อ ขอกินอีกหน่อย
ไม่มีเบบีนะ
โอ้ยถูกใจคุณแม่จันทิพย์
พอแล้ว
แม่เมื่อกี้กัดแล้วน้ำมันไหลมา
อร่อยครับอร่อย
ไม่มีคายเปลือกนะคะกินเบิร์ดเลย
เพราะว่าเป็นช้าง
มีขอ
ไงนี่ไงไม่คายไง
อันนั้นของพ่อ
มาให้แม่ให้ผม
เอาไปให้พี่เมย์พี่เมย์กินด้วย
ถ้าไม่กิน
พี่เมย์พี่เมย์กินด้วย
พี่เมย์เลือกฟันอยู่ค่ะ
เอาไว้มา วัวจ๋าของข้า
จ๋าก่อนจ๋าจ๋าดังๆสิ
ของข้าก่อน
โอ้ทางนู้นก็จ๋าอีแม่ก็อยากกินอีก <laughs> จ๋าด้วย
กินไปเนาะ
ฮึบอุ้ยรีบขายยาในปากออกกินลำไยเลยอุ้ย
โอ้กิน พี่เมย์ก็กินนะครับเดี๋ยวรอดู
เราดูลูกชาย น้องจ่อยน้องจ่อยจะกินหรือเปล่า
ไป
เออ
กลับบ้านแบบนี้
ตะขอ
โอ้ก็ขึ้นรถไปรถไป
พ่อยังไม่จ่ายเงินเลย
อุ้ย
แล้วก็ไปจ่าย
ตอนนี้หนูติดใจลำไยแล้ว
ใช่ไหม
ของอร่อยหนูติดใจทำไมพ่อไม่ซื้อต่อของเรา
โอ้พี่ปุ๋ยฝ้ายบอก ของอร่อยหนูติดใจ อ่ะกินโชว์สักหนึ่งลูกสิ
หนึ่งลูกหนูพยายามแกะ
แกะได้ไหม
พ่อ มันพ่อไม่ซื้อต่อนะเผา
เขาไม่ เขาไว้ไป
พ่อมาซื้อต่อนะเผาไปไหน
เอาสักแก้มแบบ
เดี๋ยวเขาก็เอามาให้
<laughs> ตูเลย โอ้โหลูกใหญ่ม
ตอนไหน
เดี๋ยวเขาก็มา
าก เดี๋ยวเราไป ต่อที่ลูกชายนะคะไปป้อนลูกชายกันต่อ เดี๋ยวให้คุณแม่เราพักผ่อนหลังจากที่แสดงเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีกับน้องจ่อยนะคะแม่แม่คะ ถึงลูกชายแล้วครับ พ่อครับพ่อได้อะไรมาฝากหนูครับ
นี่ครับ
พ่อได้อะไรมาฝากผมครับ
มาล้างยาย
นี่ ลำไยลำไยขอบคุณครับยังขอบคุณครับก่อน
บนสูงบนสูง
เว้ย
สูงบนนี่ มาไง
งอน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 
มาเวียนมาเอาบนสูงบนเลยมีงอนด้วยบนสูงบนครับสวย
พ่อ เออไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
รูปโลสูงสูงรูปโลก่อนรูปโลก่อน
ไม่เอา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 
รูปโลสูง
อีกพ่ออีกพ่อขออีกนิดนึงยังไม่รู้รสชาติเลยพ่อ ยังไม่รู้เลยอร่อยหรือเปล่า พ่อขอชิมอีกขอชิมอีกผมยังไม่รู้เลยมันหวานหรือเปล่า ชิมเยอะไปแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวร้อนในชิมเยอะไปแล้วเดี๋ยวร้อนใน อร่อยอ่ะขอกินด้วยอ่ะ แม่กินด้วยมา ขอกินด้วย ห่าวหันหลังให้แม่เสย ปฏิโท หวงหอนแม่ โอ้ยถือไปกินคนเดียวเลย กลัวไม่นานนะกินด้วยพ่อขอย่ามาเป็นกับแก้มหน่อยครับ ขอย่ามาเป็นกับแก้มให้ลูกชายหน่อย อร่อย กินเยอะมากไม่ได้นะคะอะไรมาสะกิดทำไม ขอก็ไม่ให้กินด้วยมีห่วง เขาขอกินด้วยก็ไม่ให้กินด้วย เดี๋ยวนี้หนูห่วงแม่นะ เออ จะไม่รักแล้วนะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าลูกชายเรากำลังเรียนพิเศษ เราก็อะไร ให้น้องได้พักผ่อนด้วยนะคะ แม่นางก็จะอัปเดตให้ได้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าลูกชายเราเรียนพิเศษอะไรบ้างนะคะ เราเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ คือเรียนพิเศษนี้เราเรียนเฉพาะตรงที่จุดที่น้องทำไม่ได้นะคะ น้องไม่เก่งนะคะ เราก็จะได้เรียนเพิ่มเติมนะจุดนั้นนะคะ ไม่ได้ปูพื้นใหม่ทั้งหมดเนาะ เราก็เอาเฉพาะจุดที่น้องไม่ได้นะคะ น้องไม่เก่งเนาะ ตอนนี้ก็อะไร คุณครูก็เริ่มเหมือนจะวางใจแล้วนะคะ ล่าสุดมีท่าใหม่นะคะ เมื่อกี้คืออย่างที่เราเห็นเลย ไม่อยากทำอะไรคือใส่หัว ใส่หัว ใส่หัว <laughs> ใส่หัวนะคะ ท่าใหม่เขา เขาทำให้ครูดูนะคะ ครูเขาก็เลยชมว่าเขาเก่งก็ทำใหญ่เลยทีนี้ ทำโชว์คุณครูใหญ่เลย นั่นน่ะ นั่นน่ะ ก็การเรียนนะคะ ก็จะมีน้องกับคุณพ่อแล้วก็คุณครูนะคะ เขาจะไปด้วยกันเนาะ นานๆแม่นางจะได้ไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะยุ่งเรื่องหุงข้าวทำกับข้าว ก็จะไม่ได้ออกกับเขาไปซะทุกรอบนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นคลิป ไม่ค่อยได้เห็นไลฟ์เนาะ บางครั้งบางทีแบบ ไม่ค่อยได้เจอนาทีระทึกของลูกชายเท่าไหร่นะคะ <laughs> แทบจะไม่ค่อยได้เห็นว่าเขาไปหาใครมั่งนะ ไปแวะเที่ยวบ้านไหนเนาะ คอยรอฟังจากอีพ่อนะคะว่าวันนี้เรียนดีไหม เรียนเก่งไหม ทำตัวน่ารักไหมนะคะ แม่นางก็คอยฟังข่าวจากคุณพ่ออยู่เรื่อยๆเนาะ โอ้ย ลูกชายแม่นาง จ่อยสายโยกค่ะ โยกจริงๆ โยกทีปวดหัวจ้า แม่ๆมาดูนี่แม่ๆต้องเตรียมพกยาดมนะคะ มาด้วย ไม่งั้นไม่ได้นะคะ เวียนหัว ก็สำหรับลำไยนะคะ จากคุณแม่ปาบัวผัดตาแดงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดู ฝากลำไยมาให้ได้กินได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลย ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะ จะให้ไปไหน จะมาให้แม่นางไปนั่งเว้าอยู่ไกลๆ มันบ่แม่นทะเลลูกพี่ ถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะได้มีเวลาว่างไปกับลูกชายก็จะได้ถ่ายให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ดูได้ชมนะคะว่าลูกชายเราไปเที่ยวสนุกไหม เรียนพิเศษนี้งอแงหรือเปล่าตั้งใจเรียนไหมนะคะ ก็จะได้ถ่ายมาให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ดูได้ชมนะคะ อัปเดต การเรียนของลูกชายให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ชมนะคะ ลูกชายแม่นางอยากจะให้ดู เลาะกินแต่ใบค่ะ ใดๆคือไม่กินต้นนะคะ เออ น่าจะเอาต้นไว้ทีหลังอะลูก ฮะ กินใบก่อนใช่ไหมลูก เออ แล้วเอาต้นไว้กินทีหลัง แหม ก็ขอบคุณนะคะ อีกครั้งเนาะสำหรับแม่ปลาที่เอ็นดูนะคะ ไหน เอามา แบ่งแม่กินด้วย เอาหล่นแล้วเหรอ โอ้ ไปเก็บมาแบ่งแม่นาง อ่ะ จะเอาคืน บอก ไหนนั่งสิ นั่ง นั่ง นั่งโชว์ดิ นั่งโชว์ขี้โพสิ นั่งให้แม่ดูก่อนเร็ว นั่งโชว์ขี้โพให้แม่ดูสิ นั่งลงดิ นั่งลงดิ นั่งไหม นั่งได้ไหม นั่งโชว์ขี้โพให้แม่ดูหน่อยเร็ว นั่งลงโชว์ขี้โพให้ดูหน่อยเร็ว โอ้ย ไม่คือ ไม่คือเลย กำลังจำได้ค่ะแม่ๆ ว่าแม่นางขอ <laughs> เพิ่งจำได้ว่าแม่ขอลำไยนะคะ ไปเก็บมาให้แม่นางหน่วยหนึ่ง โอ้ย สุดยอดเลยลูกชายแม่นาง อิ่มแล้วถึงปันหมูนะคะ <laughs> ห้วย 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 จะได้จะสิมีขาหลัง เอ้า ห้วย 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 ขาหลัง ขาหลัง แม่ แม่ โอ้ กินลำไยแล้วตกมันตัวนี้ ห้วย ห้วย ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> กินลำไยแล้วตกมัน สิมาเตะขาหลังอีแม่จะได้ โอ้ อีแม่ก็พงดงเดียวนะ โอ้โห ก็เดี๋ยวยังไงให้ลูกชายเรานะคะ เตรียมตัวสำหรับการเรียนในช่วงภาคค่ำเนาะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ด้วยละกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ